อุ้ย หล่อจังเลยอ่ะ ถ้าเราใช้โปรไฟล์ของเรา เขาก็คงไม่คุยกับเราเนาะ ไปหาคนหน้าตาดีๆ มาสร้างโปรไฟล์แล้ว add เขาดีกว่า ติกอาจารย์อุ๋ยวันนี้เสนอตอน Catfish ค่ะ จากที่ได้เห็นในตัวอย่างนะคะ ก็คือการที่เราไปหลอกคนอื่นว่าเราเป็นคนอื่นเนี่ย โดยการสร้างโปรไฟล์หลอกๆเนี่ย ในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะเรียกว่า catfish ซึ่ง catfish เนี่ยมันเป็นคำที่มีอยู่แล้วนะคะ มันแปลว่าปลาดุก และเกี่ยวข้องอะไรกับการสร้างโปรไฟล์ปลอม เพื่อหวังผลประโยชน์บางอย่าง อันนี้ก็คือว่าก็มีเรื่องเล่ากันว่าปลาดุกเนี่ยนะคะ มันใช้ ใส่ลงไปในถัง ถ้าสมมติว่าเราจับปลาคอสได้เนี่ย แล้วถ้าปกติมีปลาคอสอยู่รวมกันเนี่ย มันก็จะทำตัวแบบ จะตายอะไรอย่างเงี้ย ทำตัวแบบง่อยเปลี้ย แต่ถ้าสมมติเราใส่ปลาดุกลงไป catfish ปลาคอสเหล่านั้นก็จะตื่นตัว แล้วก็แบบมีความกระตือรือร้นในการเป็นปลาคอสขึ้นมา ก็คือมันจะไม่ดูห่อเหี่ยวเหมือนเดิมอะค่ะ อันนี้เป็นตำนานนะคะ คุณนีฟเนี่ยซึ่งเป็น host ของรายการ Catfish ของ MTV นะคะ ซึ่งเป็นคนแรกเนี่ยที่เอาเรื่องนี้มาทำให้เป็นแบบ popular culture ทำให้ popular culture เนี่ยรู้จักกันมากขึ้น ซึ่งจริงๆเนี่ยต้องยอมรับเลยนะคะว่า ในโลกอินเทอร์เน็ตอะเราไม่สามารถเชื่อใครได้ ถามตัวเองเหอะว่าสิ่งที่เราพูดหรือว่าโพสต์ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันมีความจริงสักแค่ไหนกัน และถามตัวเองไหมว่าเคยไหมสร้างโปรไฟล์ปลอมขึ้นมาเนี่ย เพื่อไปส่องคนที่เราอยากรู้จักหรือว่าส่องแฟนเก่าหรือส่องแฟนใหม่ของแฟนเก่าอะไรอย่างนี้ทุกคนเคยใช่ไหมคะ แต่บางคนเนี่ยก็สร้างโปรไฟล์ปลอมขึ้นมาเพื่อหวังผลประโยชน์อะไรบางอย่างนะคะ อุ๋ยมั่นใจมากเลยนะคะว่าทุกคนเนี่ยที่เล่น Facebook เป็นหรือ Instagram เป็นเนี่ย ก็จะเคยโดน โปรไฟล์ที่ too good to be true คือดูดีกว่าความเป็นจริงเนี่ย มาหลอกลวงเรา แล้ว ในใจเราอะอยากจะให้เป็นคนนั้นจริงๆที่แบบเป็นคนหน้าตาดีมาทักเรา เพราะมันทำให้เรารู้สึกดีใช่ไหมคะ Catfish อะเขาเล่นกับความรู้สึกคน ความรู้สึกของคนที่แบบเหงา ไม่มีเพื่อน แล้วอยู่ดีๆก็ มีคนคนหนึ่งที่หน้าตาดีมากมาติดต่อมาทักเรา คือคนเราอ่ะมันต้องตั้งธงไว้ก่อนเลยว่าไอ้นี่มาหลอก ก็เลยต้องพยายามหาทุกวิถีทางให้แบบ ทำยังไงก็ได้ที่เราจะได้รู้จักหรือเห็นหน้าหรือได้ยินเสียงอะไรเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่อุ๋ยทำเนี่ยโดยปกติแล้วก็คือว่า อ๋อ อ๋อเหรอเอาเป็นหมอเหรออะไรอย่างเงี้ยเอาบางคนโปรไฟล์ดูงามมากเลย หน้าตาดีอยู่สิงคโปร์ คือเราไม่ได้ไปอยู่ในโปรแกรมหาคู่เนาะเราก็แค่เป็นเราใน Facebook ของเราตามปกติแล้วอยู่ดีก็มีแบบคนมา add เป็นเพื่อน แล้วก็แบบว่า hello I'm a doctor want to know you อะไรเงี้ย <laughs> จ้ะ คือให้เราไม่เชื่อไว้ก่อนเลยนะคะ ถ้าอะไรที่มัน too good to be true เนี่ย ดีเกินกว่าที่มันจะเป็นความจริงไปได้อะ ให้เชื่อว่ามันไม่จริงนะคะ ให้คิดไว้ก่อนว่ามันไม่จริง หรือถ้าเขาอยากคุยกับเราจริงๆเนี่ย มันก็ต้องมีความพยายาม FaceTime มาหรือว่า โทรมาส่งข้อความเสียงมา คือแสดงความ บริสุทธิ์ใจว่าเราอะเป็นมนุษย์จริงๆ เราไม่ใช่ตัวปลอม เราไม่ใช่บอทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ Catfish เป็นรายการเรียลลิตี้โชว์ของ MTV นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันมีมาตั้งแต่พศ 2555 แต่พี่อุ๋ยเพิ่งเคยได้ยินแล้วพอเราก็ตามดูใน YouTube เนอะสนุกมากเลยแบบ hook อะ I'm hooked คือชอบมาก ก็เลยตามดูต่อไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งมันทำให้เรารู้สึกแบบ เราดูเนาะเราก็คนที่ดูอยู่ภายนอกอะจะคิดว่าเชื่อไปได้ยังไง คุยไปได้ยังไง5-6 ปีไม่เคยเห็นหน้า เราจะคิดอย่างนี้ไง แต่จริงๆแล้วอะพอถ้ามันเกิดเหตุการณ์นี้เหตุการณ์เดียวกับเราอะ เราจะไม่รู้สึก เราจะพูดไม่ได้อะเออเราจะเพราะว่าคนเรามีความหลงตัวเอง ในระดับหนึ่งเนาะว่าแบบ เฮ้ย เขาต้องไม่หลอกเรานะ เราต้องไม่ซวยขนาดนั้นสิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะเหยื่อเนี่ยเราจะเรียกว่า victim แล้วก็ catfish คนที่สร้างโปรไฟล์ปลอมเราก็จะเรียกเขาว่า catfish นะคะ การกระทำอย่างนี้ก็เรียกว่า catfishing ถ้าเราเกิดมีคนมาทำให้เราเป็นเหยื่อขึ้นมาโดยที่เขาหวังอะไรจากเรา เช่น หวังเงินทองเนี่ยค่ะ ส่วนมากจะเป็นอย่างนี้นะ คือผู้ชาย จะอยากให้ผู้หญิงโอนตังไปให้ ยังมีอันนี้ไม่เคยยังไม่เคยเกิดขึ้นกับครูนะคะ แต่ว่าที่เกิดบ่อยๆเนี่ยก็คือว่าทักมาไม่ว่าจะเป็นทาง LinkedIn ซึ่งแบบ LinkedIn นะมันใช้สมัครงานนะมันทักมาทำไม แล้วโปรไฟล์มักจะหรูหราโว้มักจะแบบว่าวิศวกร เป็นนายแพทย์อะไรเงี้ย yeah right คือ ถ้า you โปรไฟล์ดีขนาดไหนแล้ว you ยังโสดและยังต้องมานั่งทักผู้หญิงทางอินเทอร์เน็ตอ่ะ มันต้องมีอะไรผิดพลาด อย่างรุนแรงแล้วนะคะ คือจริงๆแบบคนโปรไฟล์ดีไม่ได้แปลว่าเขาต้องไม่โสดเสมอไปนะ อย่าง หลายๆคนก็อาจจะทำงานเยอะแล้วไม่รู้จะไม่มีเวลาหาแฟนอะไรเงี้ย <laughs> คนนี้เป็นต้นนะคะ เออก็ แต่ก็ยังไงก็เราก็จะไม่ไปทักคนอื่นก่อนอะเราต้องรู้จักก่อน เราต้องรู้จักตัวเป็นๆก่อนนะคะยังไงก็ฝากไว้นะคะว่า ต้องเห็นหน้าต้องได้ยินเสียงต้องรู้จัก คุยกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ อย่าให้คนมาหลอกเราได้นะคะและถึงเคยโดนหลอกแล้วก็ตามอย่าไปหลอกคนอื่นเพิ่มเติมสร้างกรรมนะคะ อย่าไปหลอกใครแล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทนะคะในยุคนี้เศรษฐกิจไม่ดีแบบนี้นะคะ มันจะมีอะไรแบบ ที่มาหลอกเราได้เยอะแยะมากมายนะคะ ก็ฝากเอาไว้อะค่ะ เท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ